โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม First Forever กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมาแข่ง Beyblade กันนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าที่เดิมกับที่ไปแข่งทามิยาเลยนะ แล้วก็อยู่กับคุณ BankToyou นะฮะที่หน้าโคตรเกย์นะฮะ
สวัสดีครับทุกคน
แล้วก็ตอนนี้ผมก็กำลังจัด combo Beyblade อยู่นะฮะ อันนี้คือ Beyblade ณปัจจุบันนะ แต่เดี๋ยวผมจะลงรีวิวให้เรื่อยๆนะ อันนี้คือ combo Beyblade ที่ผมใช้นะฮะ ผมใช้ Phoenix Wing นะฮะ ใส่ใส่ตามนี้แหละ เออ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วก็ Hellside ใส่เอ่อ Ratchet ของ Phoenix แล้วก็ใส่บอลนะฮะ ก็ Unicorn ใส่ Ratchet อันเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่ออะไรนะ High Needle นะ
นี่นะครับ คุณเฟิร์สแข่งนะครับ เฟิร์สจะใช้เป็น เอ่อ ยูนิคอร์นนะครับ
โอ้โห น้องออกัสนะยังเข้ารอบสำคัญนะคะ น้องตีเหลือหนึ่งคันนะคะ รอบต่อไปนี้ใครรถตกรอบหมดก่อนคนที่สิบหายไปเลยอ่า โอเครอบนี้
เฟิร์สเสียคะแนนไปนะ
มาแล้ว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  อันดับที่สามได้แก่น้องรับรางวัลได้เลย ออกัสกับพี่เจสนะคะ ไปเลยค่ะมาชิงรางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งของเราในรอบนี้เป็นรถคันใหญ่
พร้อมค่ะเตรียมตัวค่ะลูกที่สองค่ะ
เป็นรถทู แบ็กนะคะ
Ready set three two one go
อ่า โอเค
เอาใหม่ค่ะ
รอบนี้พร้อมแล้วมา ไปแล้วค่ะโอ้โห
ครับ
จับคันซ้ายหนึ่งคันนะคะให้ออกัสหนึ่งคันเลยอ่า
กรรมการแทบจะนอนตะแคงดูแล้ว
ตอนนี้ออกัสนะคะกับพี่เจสไปชิงที่หนึ่งค่ะ
เอาใหม่ค่ะอีกครั้งค่ะเตรียมตัวค่ะ Ready set
เดี๋ยวมาดู รางวัลที่หนึ่ง
three two one go
จะเป็นใครนะคะ โอเค ออกัสนะกับพี่เจสเราจะเปลี่ยนการนับคะแนนมาสองในสามแต้มนะคะพร้อมแล้วมาแดงแดง
ฟีนิกซ์ใช่ไหมฟีนิกซ์เป็นของพี่ไก่
อ่า ค่ะหนึ่งศูนย์นะคะ เมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตสลับเลนเลยนะมา ออกัสสลับกับพี่เจสเลยนะคะเลนคู่นี้นะคะ
สะดุดรัก
ครั้งที่สองสลับเลนกันบ้าง
อย่าสะดุดรัก โอเคค่ะหนึ่งเท่าค่ะลูกที่สาม
นะคะ ครั้งที่สองถ้าออกัสตีเสมอได้มีเกมเลยนะพร้อมแล้วมา
เกมค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
โอ้ยพันนะคะนิดเดียวเท่านั้นเลยแต่ว่า
อ่ะให้อยู่
เป็นพี่เจน้องกัสรางวัลที่สองนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้
Ready set three two one go
โอ เครถให้ก่อนนะคะเดี๋ยวเตรียมของรางวัลให้ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญน้อง
โอ้โห stamina หมด
แต่ยูนิคอร์นเป็นของ
โอเคค่ะสองคะแนนค่ะกลับมาที่ลูกที่หนึ่งอีกครั้งสลับตำแหน่งได้เลย
พี่ไก่สองนะคะตอนนี้สองต่อต่อศูนย์ใช่ไหม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะคะสอง
เทรดผิดค่ะ
เป็นฟีนิกซ์นะคะเป็นของคุณเฟิร์สนะคะพี่ไก่เป็นอะไรอะเฮลไซส์สีเขียว วันนี้พี่ต่อค่ะ
โอเคพร้อมค่ะเตรียมตัวค่ะ Ready set three two one go
เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยว นะคะ โอเค ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมของเรารอบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอีกหนึ่งรอบค่ะในรอบบ่ายสามโมงนะคะสามารถมาลงทะเบียนกันก่อนเวลาได้เลยที่ก่อนสามสิบนาทีห้านาทีได้เลยนะคะ
ไก่ค่ะสามคะแนนค่ะ ลูกที่สองค่ะ
มาร่วมกิจกรรมนะคะลานโปรโมชั่นด้านนี้ได้เลยชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนโปเกมอนนะคะห้ามพลาดเลยนะคะหรือว่าเป็นแฟนตัวยงของเบ
เบค่ะ ค่ะ
เคาน์เตอร์ออกให้ได้เพื่อน
เบด นะคะใครที่เป็นสายรักนะคะห้ามพลาดเลยสำหรับแกรนด์เบเบดนะคะลดสูงสุด
เบพร้อมค่ะเตรียมตัวค่ะ
สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์
Ready set three two one go
ค่ะนอกเหนือ จากสาย
ค่ะสามเท่า ตัดสินกันด้วยลูกที่สามค่ะลูกตัดสินค่ะ
เฟิร์ส มาแล้วเฟิร์สดวงเข้าข้าง สอนดี
นะคะได้มาถึงกันแล้วนั่นเองนะคะ
เฮ้ยตัวเดียวกันด้วย
ที่ ไปด้านนี้เลยเลยใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Minecraft นะคะอ่า
Over ค่ะสองคะแนนค่ะพ่อเบิร์ดค่ะ ลูกที่สองค่ะ
โดนไปแล้วสอง
เบสและบีดค่ะ พร้อมค่ะ ready set three two one go shoot โอ้ย เด็ดแสดงว่าขาแข็งอยู่นะคะ over ค่ะพ่อเบิร์ดเข้ารอบค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคู่ของเฟิร์สนะครับ เป็นรอบหลายคนสุดท้ายนะครับ
นะคะขอต้องบอกเลยนะคะที่เลยที่มาในราคาลดหย่อนสิบห้าบาทนะคะวันนี้ค่ะเรานะคะว่ามีใครอยากที่มีโปรโมชั่นเลยนะคะ ใครที่อยากจะดูรุ่นใหม่ๆนะคะของได้นะคะ
มานะครับว่าเฟิร์สเขาจะชนะหรือไม่ เราจะเป็นกำลังใจให้คุณเฟิร์สกันนะครับ
ก็จัดโปรโมชั่นค่ะของบอกเลิก
มีบิดแขนโชว์นะครับ
ลดสามสิบบาทห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มาแล้วนะครับ ลงไปแล้ว
ค่ะ
ยังไง โอ้โห
นะคะผลิตช็อปที่สูงสุด
ดูแบบชัดๆนะครับ
เตอร์ นะคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด
Phoenix Attack กับ Stamina นะครับ ของเฟิร์สจะเป็นของ Attack นะครับ เฟิร์สเริ่มวิ่งวนแล้วนะครับ
หนึ่งนะคะเริ่มต้นราคา แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจากสปอนเซอร์นะคะแล้วก็สำหรับนะคะเรา
ยังไงครับ อื้อหือ อื้อหือ เฟิร์สเริ่มตีสวนครับ
พิเศษนะคะ
ดำๆมองๆ โอ้โห เฟิร์สเสียไปหนึ่งคะแนนนะครับ
ทีมค่ะวันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวแรกนะคะสำหรับ งานบูธค่ะ นะคะตั้งแต่งานแรกนะคะแล้วก็ยังเป็นทุกตัวใหม่นะคะโปรเจกต์นี้จากแมททีมสามชิ้นครึ่งราคา สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์จากแมททีมนะคะวันนี้ซื้อสามชิ้น ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จัดโปรตรงนี้เลย ลด สองพันห้าร้อยบาทนะคะที่
เอาจัดนะครับ เฟิร์สได้ไปสองคะแนนเลยนะครับ
โปรเจกต์ไทย กระเป๋าตัวนี้หนึ่งแสนบาทนะคะจากแมททีม ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเตรียมโปรโมชั่นมานะคะลดจากทางเคาน์เตอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคอลเลคชันเลยนะคะมีโปรชั้นสามนะใครไม่อยากพลาดนะคะก็ลองขึ้นมาชมที่มาดูกับโปรพิเศษกันไปก่อนได้ แล้วก็ยังมีโปรค่ะพิเศษค่ะวันนี้นะคะสามชุด
อือหือ อื้อหือ
ค่อนข้างเป็นแฟชั่นตอบโจทย์ในช่วงของ summer นี้เนาะนะคะ
อื้อหือ ยังไง โอ้โห โอ้โห
น่า summer เนี่ยหลายๆท่านก็เอ่อสมัยช่วงนี้
ตอนนี้คะแนนค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยนะครับ
นะคะวันนี้ค่ะวิเพอร์นะคะทุกคอลเลคชันให้ถึงแมทไทยเลยนะคะ จากพวกบรรดากระเป๋า accessory เนี่ยลดทุกรายการสูงสุดเลยตั้งแต่ตัวแรกเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Roxy นะคะวันนี้ Roxy ก็มีโปรพิเศษเหมือนกันนะคะจัดโปรมาเหมือนกับ Quiksilver แล้วก็ Billabong นะคะจะลดโปรกันอยู่รายละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะคะตั้งแต่ตัวแรกยังไม่ได้ช็อปกันเลยนะคะเอาละค่ะดังนั้นนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับหลายๆท่านนะคะที่ เจอกันนะคะในรอบของการช็อปโปรโมชั่นนะคะลูกค้าทุกท่านอย่าลืมนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการช็อปเพื่อรับนะคะเป็นคูปองส่วนลดพิเศษใช้แทนเงินสดเพิ่มเติมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นยอดช็อปเพิ่ม หกพัน บาทรับ cash คูปองหรือว่าดิจิตอลคูปองมูลค่าสามร้อยบาทยอดช็อป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรับ cash คูปองหรือว่าดิจิตอลคูปองมูลค่า หนึ่งพัน ค่ะยอดช็อป สามหมื่นรับ cash คูปองหรือว่าดิจิตอลคูปองมูลค่า สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็ยอดช็อป ห้าหมื่น บาทจะได้รับ cash คูปองนะคะมูลค่า เจ็ดหมื่น บาทนั่นเองนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะใครที่ตอนนี้เนี่ยยังช็อปไม่อยู่สำรวจยอดในการช็อปนะคะว่าถ้าได้บัตรของ Academy ไปแล้วเนี่ยมีนะสามารถแลกรับค่ะกับของสัมมนาคุณพิเศษแล้วก็รวมไปถึงนะคะกับตัวของ cash คูปองดังกล่าวที่ได้บอกกันไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะในการช็อปนะคะเวลาช็อปใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะก็สามารถที่จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ไปสูงสุดกว่า สิบ เดือนด้วยกันค่ะ
เฟิร์สเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ส่วนลูกค้าที่มีคะแนนสะสมใน
รอบสุดท้ายของวันนี้จะเป็นใคร ลูกที่หนึ่งโชว์เบรดค่ะ และโชว์บิดค่ะขอดูบัตรท้าย โอเคค่ะส้มน้ำเงิน เอาละค่ะ the winner จะเป็นใคร เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า พร้อมเตรียมตัวฟังสัญญาณ ready set three two one go shoot เอาละค่ะลูกที่หนึ่งนะระหว่างฟีนิกซ์วิงทัชเอลเอสซีค่ะสามคะแนนค่ะไวเหมือนโกหกกรรมการแทบลุ้นนะคะ ลูกที่สองกรรมการชอบ ลูกที่สองค่ะโชว์เบรดค่ะ บิดโอเค <laughs> โชว์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมค่ะ ready set three two one go shoot เอาละค่ะลูกนี้มาลุ้นกันว่าน้องโฟกัสจะแก้เกมเอาคะแนนกลับมาได้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคะแนนสุดท้ายของฝั่งพี่เฟิร์สกันแน่เรียกได้ว่าตอนนี้เบเบทั้งสองตัวค่ะยังคงจดจดจ้องจ้องค่ะโจมตีกันอย่างต่อเนื่องอยู่ที่กลางสนาม บอกเลยว่ากินกันไม่ลงจริง ๆ เลยทีเดียวค่ะเพราะตอนนี้นะครับพี่เฟิร์สแอบยิ้มอ่อนแล้วนะครับว่าเหลืออีกเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นที่จะได้เป็น The Winner ในรอบสุดท้ายของเราในวันนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะตอนนี้เวียนเทียนกันไปค่ะ จุดเทียนเวียนบนค่ะยังไง โอเค ตอนนี้โจมตีกันแล้วนะครับเบเบทั้งสองตัวเริ่มอระทวยรวยแรงกันไปแล้วค่ะ ยังไงจะเป็นบั้นท้ายสีอะไรกันแน่ เรามาลุ้นกันค่ะ ระหว่างสีเหลืองหรือสีดำค่ะ และคะแนนนี้เป็นคะแนนโอเคค่ะหนึ่งคะแนนค่ะ น้องโฟกัสตีตื้นมาได้ค่ะ ลูกที่สาม ลูกที่สามนะครับ ตอนนี้กรรมการมันมาก ดูคนแข่งและชูเสร็จแล้วเกรงจ้ะ <laughs> โอเค โชว์เบรดครับ และบิดครับผม ระหว่างเจ้าแห่งท้องทะเลและเจ้าแห่งความเร็วมาเจอกันพร้อมเตรียมตัว ready set three two one go shoot โอ้โอ้โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหยิบครับ เอาใหม่ครับ ชุดครั้งที่สอง อันนี้แสดงว่าชอบไปดูรถไต่ถังมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมอ่าเป็นเป็นรถยนต์หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์เอาไม่ใช่นะคะโอเค พร้อมค่ะชุดครั้งที่สองค่ะ ลูกที่สาม ready set three two one go shoot เอาละค่ะคราวนี้นะลงไปอย่างสวยงามแล้วนะคะระหว่างช้างเอทปะทะกับยูนิคอร์นเอาละค่ะยูนิคอร์นหลบเก่งมากค่ะ แม่เข้า Extreme Line แล้วโจมตีแต่ว่าความแข็งแกร่งของเจ้าฉลามนั้นยังคงแข็งแกร่งอยู่เช่นเคย และ the winner ได้แก่พี่ฝนประเมิน กรรมการมันจังเลย <laughs> เหมือน โอ้
เฟิร์สเอ็ม
เหมือนกินมันมา
โอเคครับ ตอนนี้ก็อ่าผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้ก็ อ่าแข่งชนะนะฮะ เป็นที่หนึ่งแล้วนั่นเองนะ นี่ได้ของรางวัลมาก็คือตัวเบลดของ Night Shield แบบสีทองอลามนั่นเองนะฮะ นี่ ส่วน combo ที่ผมใช้นะครับผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนแล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้ String Unicorn นะฮะ ใส่ อ่าห้าแฉกแล้วก็ใส่ Driver ของ Hellside นะฮะ ส่วน Hellside นะฮะผมจะใช้เอ่อเบสเป็น Hellside อ่า อ่า Ratchet เป็นของ Phoenix นะฮะ แล้วก็อ่าบิดเป็นบอลนะ ส่วนตัวสุดท้ายนะฮะก็คือ Phoenix นั่นเองนะฮะ ผมใช้สามแฉกสามแฉกแบบเตี้ยนะฮะ แล้วก็เอ่อใช้เป็นก้นอ่า Rush นั่นเองนะฮะ นี่ ก็จะเป็น combo ประมาณนี้นะฮะ ที่ผมเอาไปใช้ลงแข่งนะฮะ ต้องใช้ความชำนาญในการ shoot นิดนึงนะ เออ ถ้าถ้าเล่น เออ นี่ของรางวัลนะ สวย ก็ถ้าเกิดเก็บไปแข่งครบสามครั้งแล้วเอ่อได้มาทั้งสามครั้งนะ ก็สามารถเอามาทำเป็นอ่าเบครบตัวได้นะ เออ ถ้าจะทำนะ โอเค ก็สำหรับคลิปของ First Forever ในวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> นะครับเอ่อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ครั้งนี้จะเป็นการแข่งภาค X เป็นครั้งแรกของผมเลยนั่นเองนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกัน